วอลิกน้องอยากเล่นวอลิก2กุนซูอะอยากเล่นวอลิก2กุนซู1บัตเติร์ดอะท้ายเสร็จแล้วไม่มีอะไรให้ทำแล้วมาเลยมาเลยแคปเลฟ วอลิก2กุนเอ็กโกครับผมชอบนะแคปเลฟอะตายไวดิ ยิ่งเวลาแบบท้ายเสร็จแล้วแบบไม่ได้สนใจแต้มอะไอ้ที่แม่งสนุกมากเลย ไปนั่งโลไม่เจอเริ่มใหม่ เรฟซาร์ดวอลิกให้หน่อยเกมมันยากนักหรือวอลิก3ตัวโอ้ยอะไรเนี่ย6 บาทเนี่ย เอามาแล้ว1ตัว3 4 5 6 4 5 6 7 8 9 10 10 บาทพอดีเน้นรอบครับถ้าเล่นสิ่งที่ต้องการใช่ครับเน้นรอบเอาแวมออกพอเดฟเล่นซินด้าแล้วแพ้มา ยี่ผีนี่แต่ละวันนี่เริ่มเป็นน้องๆขึ้นทุกวันทุกวัน กูอ่าน patch ให้แล้วเขาก็เขียนอธิบายอยู่ว่าทำไมถึงเอาออก เพราะมันเป็น patch แข่งแล้ววอลวิกอะถ้าได้แวมอะมันเก่งเกินซึ่งเขาไม่อยากให้เกมมันสวิงขนาดนั้นแค่นั้นแหละ เหตุผลมีแค่นั้นนะส่วนอีกหนึ่งเหตุผลคือแวมมันใช้ยากเกินไปมี2เหตุผลอะอันที่1คือมันเป็น patch แข่งเขาไม่อยากให้คนที่ได้หมาแวมแล้วมาแบบการันตี top four ไปเลยตั้งแต่ต้นเกมอะไรเงี้ยมัน feel bad อะแบบเฮ้ยที่นี่แม่งสตาร์ทหมาแวมแม่ง top four และอะไรเงี้ยมัน feel bad อย่างที่2คือแวมมันใช้ยากเกิน
NaKaMa.
เขาก็เลยเอาออก ไหนกุนซูวะเฮ้ยวอลิกมาอุตส่าห์มา2ตัว อย่า open ใส่กู อย่า ห้ามขอร้องเดี๋ยวเช็ค charm ก่อนสุ่มร้านค้า Copycat โอเคเช็ค charm ก่อนเช็ค charm ห้าม open ขอร้องแล้วก็คนหยิบ What the Force เราได้แวมเยอะด้วยแวมมันใช้ยากเกินครับนั่นแหละหลักๆแล้วอะใครก็ได้ห้ามอีกก็ดีแซ่บๆเลยครับแซ่บๆเราต้องได้11เท่านั้นใช่ไหมครับ คือผมยอมตาย11อะ10มัน10มันได้จนเบื่อแล้วอะ อันนี้ charm อะไรโอเคเราจะต้นเกมเราจะเช็คแค่คนมี charm นะคนไหน open ใส่เราเราทำอะไรไม่ได้อยู่แล้ว เราแค่พยายามยืนแล้วก็ลงตัวละครที่ weak ที่สุดเท่าที่เป็นไปได้แบบนอกจากหมามีตัวไหนใช้ได้บ้างไม่มีครับเซตนี้ไม่มีเลย0ตัวไม่มี คูมัสคอตแพ้อยู่แล้ว 100% 12ครับเลือดเหลือหลักหน่วยไม่เลือดมันน่าจะตายก่อนตั้งนานแล้วยิ่งเป็นประตูไอ้นี่ด้วยแคปเลฟอะไม่น่าจะ12ได้ impossible ผมไม่เชื่อว่าผมจะ12ได้
Every mistake
เช็ค charm ก่อนเช็ค charm ผมเช็ค charm เพราะว่าเผื่อมีคนซื้อบอกอนาคตนะคนไหนบอกอนาคตปุ๊บทำไมที่นี่ต้องยืนกองเลยวะมันมีคนหนึ่งยืนกองอะคนไหนวะเนี่ยอ๋อโอเค keeper โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมหลอนไปเอง เชี่ยตกใจ <laughs> ผมเห็นตัวละครเขา warp มาช้าผมตกใจ ถ้ามัน open ก็คือ 3-2 กดยอมเลยผมไม่เล่นอยู่แล้วมันยังออกทินนี่ได้อยู่ไหมกับ Fortune ออกได้ครับดวงล้วนๆต้องหาอะไรไว้อะโชจิน red buff light เหรออ๋อเราต้องหาตัวที่มาพลิกสถานการณ์เราใช่ไหม light ไง มันมีโชจินอะมีกระทะด้วยวะ โอเค ตัวที่พลิกสถานการณ์ตอนเราอยากชนะน่าจะต้อง light นะผมมองไปหา light อะ item มันไปทาง light อะโชจิน red buff ก็น่าจะโอเคละเอ้ยแล้วทำไมคนนี้83อะก็ลงปกตินี่หว่าแค่ไม่ใส่ item ไม่ทำไมมึงถึงไม่ใส่ item เฮ้ยเรามีล้วง เรามีล้วงคืออะไร ล่วงรู้อนาคตนะครับเฮ้ยแต่ผมไม่ควรซื้อปะเพราะถ้าผมซื้อเอ้ยแต่ผมซื้อมันก็ไม่ได้บอกเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมเจอใครผมเจอคนนี้โอเคโอเค กำลังจะพูดว่าถ้าผมซื้ออะในล็อบบี้มันจะ panic ว่าแบบเฮ้ยไอ้เชี่ยนี่มี Fortune แล้วมันซื้อล่วงรู้อนาคต ถ้าคนไหนโดนเช็คคนนั้นต้องขายบอร์ดอะไรเงี้ย กลัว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 มาก ผมจะใส่แค่โชจินโซอี้แล้วกันไม่ Fortune สามารถทำให้คุณวิตกจริตได้ ไม่รู้จะอ่านนะไม่รู้จะอ่านไปทำไมครับก็พูดได้แค่ว่าพวกมึงไม่เคยเจอแบบกูไงพวกมึงมันก็แค่ player น้องๆที่ไม่เคยเจอแบบกูอะกูโดน open board แล้วก็ทำอะไรไม่ได้เฮ้ยไอ้เชี่ยนี่แปลกมากเลยอะ ไม่มึงแปลกมาก มึงแปลกสุดแล้วคนเนี้ย open เหรอ หูยดีนะไม่เจอ มันเหลือโซอี้2ตัวน้อง ไม่ได้เล่นอีกแล้วหรอถามจริงๆเวียดนามไอ้เชี่ยน่าเบื่อเซิร์ฟนี้ว่าคือผมเห็นอนาคตแล้วผมไม่ได้เล่นแน่ๆครับ แน่ๆ คนนี้คือฮีโร่ เชี่ยน่าเบื่อว่ะไอ้สัส คือก็คือเป็นผมอีกแล้วอะ คือผมพูดได้คำนี้ว่าเป็นผมอีกแล้วอะคนอื่นในเลียดในล็อบบี้เวียดนามเล่นแม่งไม่มีใครขัด Fortune ไอ้เหี้ยโดน Fortune ตก กูนั่งเล่นแม่งมานั่งขัดกูไอ้สัสนี่ถ้าโดนนี่คือรอบที่3นะเว้ย รอบที่3ที่กูโดนแบบเนี้ยขอร้องน้องไอ้สัตว์ ออกเมนเล่นยากกระไตห่าสเวน แปลงเพื่อเอาตังค์อะ เชี่ยดูดีดูมันลงดีแต่มันลงเอลดิตแล้วเนี่ย ผมไม่ควรผมควรขึ้นเวลแต่ว่าผมไม่ มันลงเอลดิตแล้วอะ เขายอมแพ้ผมแล้วเหรอ ไม่กดขึ้นเวลนะอ่ะกดขึ้นตอนนี้โอเคยังไม่เจอยังไม่เจอยังไม่เจอ open สวน ใครก็ได้เอาเฮียพีไปเก็บไอ้เฮียอาริฟอร์สอะ นับวันยิ่งเป็นน้องๆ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 ขึ้นทุกวี่ทุกวันทุกวี่ทุกวัน เล่น Fortune open สวน นี่ตกลงใครมีสติใครไม่มีสติ หลอนแดกไอ้เหี้ยโอเพนสวนมันน้อยขึ้นเรื่อยๆแล้วอะคนที่เราจะเจออะ <laughs> เฮ้ยเขาได้ขามาแล้ว น้องไม่ต้องขัดพี่หรอก น้องขัดพี่ดิพี่กดยอมให้อะถ้าน้องขัดอะมันขายหมดบอร์ดทำไงก็กดยอมครับ ต้องทำคุยอะไรล่ะไอ้เหี้ยให้ผมทำอะไรอะ คุณให้อะคุณพิมพ์มาดิคุณพิมพ์คำตอบผมมาดิ ถ้าเขาขายหมดบอร์ดคุณให้ผมทำอะไรพิมพ์มาดิเฉลยดิ เฉลยกูมาดิให้กูทำอะไรพิมพ์เฉลยมาหน่อยผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมต้องทำยังไง คนนี้เป็นคนที่จ้องจะขัดเรานะเขาไม่ขัดเราละขายหมดสู้มาอีกแล้ว กูถามจริงมีใครเล่นเกมนี้เป็นบ้างไอ้เหี้ย ยังมีใครเล่นเกมเหี้ยนี้เป็นบ้างTFT เนี่ยขายหมดสู้คืออะไร คือเหี้ยอะไรขายหมดสู้คือเหี้ยอะไรขายหมดสู้เท่ากับมันเท่ากับผมชนะนะถ้าคือผมก็ได้รางวัล Fortune มาเลย ถ้าคุณจะขายหมดสู้อ่ะผมว่ากด /ff ไปเล่นเกมใหม่ง่ายกว่า เสียเวลานั่งตอบคำถามด้วยไอ้เหี้ยขายหมดสู้ เดี๋ยวกลับมาในเกมก่อนผมเหลือ เฮ้ยแต่ผมไม่มี Arc Ang Light นี่หว่า คือถ้าผมใส่ Red Buff Light อ่ะมันจะเหลือ จูกันเลต Light อ่ะกระทะอีกแล้ว ไอ้เหี้ยเกมนี้กระทะเยอะจัง ผมหยิบกระทะไปแปลงอะไรไม่ได้อะเกมนี้กระทะกับกระตะหลิวเยอะจังเฮ้ย ขายหมดก็นับว่าแพ้ขายหมด streak มันรีครับ streak ที่แพ้ต่อเนื่องมามันรี เนี่ยจาก8ตรงนี้มันจะกลายเป็น0แล้วเราก็จะได้รางวัลมาเลย เชื่อเดี๋ยวไปคาริต้าแต่คาริต้าผมหยิบ High Voltage มาแล้ว no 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 no
Time flies like an arrow. Fruit flies like
มันไม่มีใครขัดแล้วนะไม่มีน้องไม่มีละ ไม่เชื่อโม้ ใครจะมาขัดตอนนี้แค่ผมไม่เชื่อ ไม่มีทางไม่มีทาง ด่าน535แล้วเขากระทืบ Fortune กันแล้วเขาไม่ขัดกันแล้ว เป็นอยากขัดเป็นกระทืบแทนถ้างั้นไลท์เหลืออะไรวะอ๋อจริงๆเราเหลือน้ำตานี่หว่า ไม่ต้องใส่จูกะเล็กก็ได้ครับเหลือน้ำตา ก็คือมีโชจินมี red buff ไม่มีใครขัดเราละ ที่แต่มันมีคนเล่น portal อยู่อะ มันมีคนเนี้ยที่เล่น portal อยู่อะไม่แต่ผมแค่ต้องการ light scholar เราเลี้ยวไปไหนได้มั่งคนดูนอกจาก light scholar คาม่าเดี๋ยวปะคาม่ามัน คาม่ามันไม่ไหวอะดิน้องโคโนแม่งก็โดน nerf ไปสัตว์แบนามิ นามิเหรอ นามิได้เรามี เว็กซ์เรามีกาลิโอเราเติมนามิ23ตายยังคนดู23ตายยังใช่ไหม
The answer lies within.
ก็คืออยากปลดล็อกมากๆ อยากมาปลดล็อกให้เรามากๆคาม่าบอกว่าฉันเองฉันคือคนที่มาปลดล็อกเธอเสมอ42มีทินนี่42มีทินนี่ด้วยเหรอครับ42มีทินนี่ด้วย ว้าว ว้าว โอเคเราเจ็บได้รอบหนึ่งเราเจ็บได้รอบหนึ่ง ซื้อนี่เฮียความรู้ใหม่ อันนี้ความรู้ใหม่นะ จดครับ42มีทินนี่ไททัน จดลงของสมุดพวกท่าน โอเคสติสติสติไม่อ่านแชทไม่อ่านแชทละไม่อ่านแชทไม่อ่านแชทแล้วครับไม่จดได้ไหมครับจานเอาได้ถ้าไม่จดถือว่าเป็นเรื่องดี ถือว่าคนรู้จริงว่ามันไม่มี ไม่เอาไม่เอาสกอร่าคอมแบทเคส ทำเข็น
This is so fun! You thought my magic evil.
Finally, some fun! Power changes everyone.
อุ้ยเชี่ยผมข้ามทาริกไป เอาคิดแล้วกูขายตัวอะไรไป ที่ผมข้ามทาริกไปตัวหนึ่งอะ แต่ได้คาม่า2ดาว โชจินเลดบัฟ แล้วก็ลาบาดอน เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย น้องไอ้เหี้ยคาม่าไอ้สัสน้องคาม่าพลิกให้เราไปได้ ฮัลโหล
Goes in, might comes out.
ฮัลโหล โอเค โอเคโอเค โอเคโอเค โอเค ใช้ได้แค่เนี้ย preserve 4 preserve 4คาม่ายี่คอปยังเก่าเลย Last Hope Last Hope เฮีย Last Hope แล้วผมมาเจอแฟรี่อะนะ เฮียถ้ากูแพ้แฟรี่กูโกรธนะเว้ย ไอ้เฮียข้างหน้ามึงก็ไม่2ดาวคาริต้ามึงก็ไม่2ดาวจริงปะเนี่ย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  เราได้อะไรอ่ะคนดูเราได้อะไรอ่ะ12คือได้อะไรใช่บวก trade ปะ ใช่ที่บวก trade ปะ12อ่ะผมจำไม่ได้อ่ะ ไอ้เชี่ยน่าหยิบเซอร์ลาดปะ ใช่ปะใช่บวก trade ปะ12เหมือนจะบวก trade ปะแล้วบวก trade ผมชนะจริงเหรอ เมื่อกี้น่าหยิบเซอร์ลาดนะ ลืมไปมันบวก trade ใช่ปะเออเมื่อกี้ผมน่าหยิบเซอร์ลาดเชี่ยเล่นพลาดเมื่อกี้ผมควรหยิบเซอร์ลาดครับเพราะเราจะได้บวก trade แล้วพอ trade เยอะแล้วไอ้ทำเคนเก่ง เกม โอเค ไป เฮียเกมสัตว์ เมื่อกี้เกมนิ่งๆไปแวบหนึ่งนะ เกมนิ่งๆไปแวบหนึ่งนะครับเกม ไม่ตลกนะครับ ไอ้เฮียไม่ตลก เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ อันนี้มันก็4อยู่แล้วปะโอเค4อยู่แล้ว4อยู่แล้ว ไพ่แปะทำเคนได้เลือดเท่าไหร่อ่ะได้เลือดเท่าไหร่อ่ะ ไหนทำเคนวะ เฮ้ยอยู่ไหนอะเทรดอยู่ไหนอะเอ้ยมันเยอะจังอะ ไอ้นี่อยู่ไหนอาเคน่าอยู่ไหนอาเคน่า นี่360โอเคยังไม่เยอะมาก เฮีย trade เยอะจังวะ ทำไม trade มันเยอะแท้ คิดดู trade ผมเอา Emblemic ผมเพิ่ม trade สกอร่า2ก็คือลงไปอีก ลงสกอร่าอีกเพื่อเพิ่มสกอร่าเข้าไปอีกได้เราจริงๆเราควรเพิ่มไอ้นี่ใช่ไหมที่อยากลงนอร่าเลยว่ะอยากขึ้นเวลอ่ะตอนนี้ผมอยากขึ้นเลเวลมากเราทำอะไรไม่ได้นอกจากแปะไพ่ทำเค้นครับคุ้มสุดแล้ว ไม่มีอะไรคุ้มกว่าทำเค้นแล้ว ทำไมมี trade ยูมิเออว่ะฮะ เฮ้ย ไม่ผมมีไอ้นี่ด้วยผมมีของไบอาด้วย <laughs> ผมมีไบอาได้ยังไงก่อน <laughs> ผมมีไบอาได้ยังไงก่อน ก็คือมันให้ trade 5 บาทมาหมดเลยอะ ไม่แต่ว่า trade บวกอันนี้มันก็ไม่ได้ไอ้นี่อยู่ดีป่ะครับ ความหมายอะมันก็ไม่บวกกับของทำเค้นอยู่ดีนี่ <laughs> สองแบทควีนเออว่ะ เซอร์ลาด เซอร์ลาดเซอร์ลาดเซอร์ลาดเนี่ยเกมพลิกผมบอกเลย อ่ะ540เฮ้ยเดี๋ยวสลัดลงเวลหน้าเลยกัน เราขึ้น9ได้ยังไงเราก็ขึ้น9ได้โอ้ย NaKaMa บวกเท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  ก็เลยเราพลาดไม่ได้เลยอะเลยอะผมพลาดไม่ได้เลยอะเทรดแม่งยาวมากเลยวะเลือดเหลือ2นี่แต่พลาดที่อะไรไม่ได้สักอย่าง มอล่าอีกตัวอุ้ยมอร์กาน่า2ดาวสวยมึงเอาดุบเล็กให้กูทำไมเนี่ย ขึ้นได้อยู่แล้วครับ 100% เติมเซอร์ลาดเราขาดอาลีเนาะจริงๆแล้วอะเหี้ยเทรดแม่งเป็นไงบ้างวะ ไม่ไอ้นี่อยู่ไหนอะได้เลือดเท่าไหร่เลือดอยู่ไหน540ทีนี้ไอ้นี่2ดาวใช่ไหม ดูดเลือดอย่างนี้เลยโอเคสวย ดุบเล็กเราดุบใครได้วะดุบเฮคลิม ต้องพยายามเติมอาเคน่ามันคุ้มสุดอะอาเคน่ากับการบวก trait everything จิงกาเบลอะ แล้วไงวะต้อง roll เซอร์ลาด2ป่ะ คือผมปลอดภัยยังวะคุณดู ไอ้เหี้ยมันปลอดภัยป่ะวะ อันนี้ปลอดภัยยัง safe ยัง อันนี้เนี่ยม้า2ดาวได้ เตรียมสู้ปูยักษ์ครับเออว่ะ เชี่ยมันมีปูอีกนี่ว่ะ อันนี้ Savage Bin ไม่เอาอ่ะเชี่ยผมปลอดภัยยังวะผมอยากขึ้นเลเวลว่ะ อันนี้ได้สกอร่า4ใช่ไหมได้ fairy ด้วย600อันนี้เลือดเท่าไหร่ อันนี้540เอ้ยอันนี้เยอะกว่าเลือด600โอเค อันนี้เลือดเยอะกว่าครับเลือด600เน้นเลือดเน้นเลือด เน้นเลือดจากไทม์เคน มันปลอดภัยยังวะเรา preserve 4สกอร่า4โคโนขาด1เพราะว่า drop ซิเลียนไป หรือว่า drop ซิเลียนเอ้ยหรือว่า drop เวกได้อีกใส่ตัวอื่น ใส่ไดนาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหวิดขา8ไอ้เหี้ยเกมจบ ไอ้เหี้ยวิดขา8น้องเกมจบอะไรวะ ลังมันเลยโคโนดิฟไม่เกี่ยวอะลงโคโน4ก็แพ้อยู่ดีครับวิดขา8สู้ไงอย่าน้องไอ้เหี้ย ไม่ใช่มาสลับหน่อยนึงดิบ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 ไอ้ดิบครับอันนี้ดิบอันนี้ดิบ เฮ้ยผมเพิ่งรู้ว่ามันให้5 บาทด้วยเหรอมันให้5 บาทด้วยเหรออ๋อใช่ให้5 บาท5ตัว เราก็บวก trade ทั้งหมดแล้วก็ได้ตังค์5 บาท <laughs> ได้ตังค์5 บาทได้บวก trade ทุกอย่างบวก1เราก็ได้ตัว5 บาท5ตัว <laughs> เลือดพี่เล่นยากเกินเหลือ2 ก็ถ้าเลือดไม่เหลือ2เราก็ไม่สามารถได้บวก12เอ้ยแพ้12ตรงนี้ได้อะยี่แต่สนุกว่ะ สนุกสนุกคุ้มคุ้มอันนี้แพ้12ครั้งเมื่อกี้ดีสุดผมมองว่าถ้าเราจะไม่เล่นโคโน4ใช่ไหมครับ ต้องเอาเว็กซ์ออกแล้วหาโลหาอาริตอนเราต้องโลหาอาริเว้ยเพราะว่าสกอร่ามันก็ขาด1แล้วโคโนเอ้ยแล้วไอ้นี่มันจะเยอะกว่านี้
โยกหน้ามาเป็น
อาเคนา
member
หรือไม่ก็ all in หาเซรา2ดาวไปเลยจบๆคาม่ามัน damage ช้าไม่ทันเดี๋ยวผมทวนให้อีกรอบแล้วกันว่าทำไมผมต้องเล่นละเอียดจากเซิร์ฟเวียดนามใช่ไหมครับเล่นละเอียดเพราะว่าผมเคยโดน open board 3ครั้ง3หรือ2วะนั่นแหละจำไม่ได้ซึ่งครั้งเนี้ยผมก็กลัวโดน open board อีกผมเลยต้องเช็คละเอียดละเอียดละเอียดแล้วเสร็จมันจะมีคนหนึ่งที่เหมือนจะ open ใส่เราคนเนี้ย เนี่ยแล้วสุดท้ายเขาไม่ open แล้ว เขามาฆ่ากูด้วยไอ้เหี้ยวิคครับ8ไอ้เหี้ยเก่งเกินสู้ไม่ได้นั่นแหละผมก็เลยลองเล่นเช็คละเอียดแล้วก็อีกหนึ่งคำถามก็คือพี่ครับถ้าเกิด open เจอ open เกิดอะไรขึ้น คนที่เป็น Fortune อ่ะจะเสียเปรียบคนที่ไม่ใช่เป็น Fortune อ่ะก็แค่เกิดการแพ้ถูกไหมแต่คนที่เป็น Fortune อ่ะ streak จะ reset สมมุติว่าคุณแพ้มา8ครั้งคุณศัตรู open ใส่คุณคุณก็ open ใส่เขา streak ของเราจาก8จะกลายเป็น0เท่ากับว่าเราจะได้รับรางวัลที่8 streak อ่ะนั่นแหละ มันเลยเป็นเหตุผลว่าเราไม่สามารถ open ใส่ศัตรูได้ศัตรูจะได้เปรียบเรามากกว่ามันเลยเล่นยากครับ ในเซิร์ฟซุนตินเนี่ย สนุกดีสนุกดีมันดีไป ตอนลำอ่ะพับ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 แค่ตอนลำผมไม่ได้ผมจริงๆผมอยากได้ไลท์2ดาวมากเลยนะผมไม่เจอเว้ยที่คาม่าแม่งมาผมก็เลยซัดคาม่าไปเลย
No war, no peace till I lead them.